สนับสนุนโดย นีเวียคูคิกแห้งสบายสามเท่าจากนีเวีย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เช้าวันใหม่นะคะ กับรายการเปิดดวง สิบสอง ราศีค่ะ รายการที่พร้อมจะพยากรณ์ดวงชะตาประจำวันให้คุณผู้ชมได้ทราบเป็นประจำนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบนาฬิกาตรง อยู่กับมวยค่ะ และอาจารย์พรพจน์ลีลาประเสริฐหรือว่าพจน์สัตเลขค่ะ
ครับก็วันนี้อังคารที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมแล้วนะครับก็ใกล้จะถึงเทศกาลเต็มทีแต่ว่าของฝรั่งจะถึงก่อนใช่ไหม
อ่าใช่ จริงๆ พรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นคริสต์มาสอีฟแล้ว แล้วก็เป็นคริสต์มาสเลย
จ้ะ
แล้วก็ส่วนใหญ่เราก็ถือโอกาสนี้แหละค่ะ ก็หยุดกันนับตั้งแต่วันพรุ่งนี้ยาวๆกันไป
ครับ
นะ โดยเฉพาะปีนี้ก็พิเศษจริงๆ เพราะว่าเราได้หยุดยาวไปเนี่ยจนถึงวันที่ สี่ มกราเลย เผื่อว่าสำหรับใครที่ตั้งใจหรือว่ามีโปรแกรมนะคะที่จะไปท่องเที่ยวหรือว่าไปพักผ่อนเองก็ตามเนี่ย
อืม
ฉะนั้นช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของการเคลียร์งาน เคลียร์ชีวิต
ครับ
แล้วก็วางแผนให้ดี เขาบอกว่าเวลาช่วงที่เราได้มีโอกาสได้หยุดพักผ่อนพักให้เต็มที่
จ้ะ
พอเปิดมาเนี่ยก็ทำงานลุยเต็มที่เหมือนกัน
แต่ก็มีหลายท่านนะฮะที่เห็นข้อมูลในเฟซนะครับหรือว่าโซเชียลต่างๆก็แอบไปเที่ยวก่อน
อืม
บางคนเขาอาจจะไม่ชอบไปเที่ยวแบบกระจุก
อ่า
ก็คือในช่วงเทศกาลบางคนก็อาจจะไม่ชอบกับการไปเบียดเสียดนะครับหรือว่าแย่งกันทานแย่งกันเที่ยวนะหลายครอบครัวก็ตอนนี้ก็ออกไปสู้กับลมหนาว
อืม
ตามภูมิภาคต่างๆของประเทศไทยหรือแม้กระทั่งบางคนก็ออกไปเที่ยวเดินทางต่างประเทศนะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือในเรื่องของการวางแผนแต่ประเด็นที่ม้วยพูดเมื่อสักครู่ที่ว่าคนเราเที่ยวก็เที่ยวให้เต็มที่นะครับทำงานก็ทำให้เต็มกำลังเนี่ยจริงๆในช่วงปลายปีก็อยากจะฝากไม่ว่าท่านจะทำงานประจำหรือว่าทำธุรกิจแน่นอนคงจะต้องมีการประเมินผล
อืม ค่ะ อืม
การทำงานนะครับโดยเจ้านายผู้บังคับบัญชาหุ้นส่วนผู้ถือหุ้นหรือว่าคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่ในแง่ของบริษัทจำกัดของตัวเราเองเนี่ยผมหมายถึงตัวบุคคลความจริงเราเองก็ควรจะประเมินตัวเองด้วยนะครับว่าในช่วงปีที่ผ่านมานั้นเนี่ยเราได้ทำสิ่งใดไปแล้วบ้างนะครับมีความพอใจมากน้อยแค่ไหนกับการใช้ชีวิตในช่วงปีที่ผ่านมาและประเด็นสำคัญก็คือในเรื่องของเป้าหมายชีวิตที่เคยพูดกันอยู่เสมอว่าคนเราเนี่ยควรจะมีการวางแผนปีที่ผ่านมานั้นคุณได้ทำตามแผน
อืม
ไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์สำเร็จหรือไม่แต่พูดอยู่เสมอว่าไม่สำเร็จไม่เป็นไรเพราะการทำงานทุกอย่างมันย่อมมีปัญหาแต่สิ่งสำคัญคือเราได้ลงมือปฏิบัติหรือไม่ครับ
อื นะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะที่เราบอกทุกๆปีเราก็จะเห็นบางคนเนี่ยมีการแบบวางแผนตั้งแต่ต้นปีพอ
จ้ะ
ท้ายๆปีหรือปลายปีเนี่ยก็มานั่งติ๊กตัวเองว่าเอ๊ะเราทำอะไรลงไปแล้วบ้าง
ใช่ครับ
ประสบความสำเร็จแค่ไหนหรือว่าได้เริ่มทำแค่ไหนนะอย่างน้อยคือได้ได้เริ่มทำนะคิดและได้เริ่มทำเนี่ยว่ามันก็เป็นทางเดินที่ดีแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีด้วยเพื่อที่ว่าก้าวต่อไปในอนาคตนั่นเอง
จ้ะ จ้ะและสิ่งสำคัญก็คือในขวบปีใหม่ที่กำลังจะเข้ามาถึงนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยนะก็ควรที่จะวางแผนต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมใหม่ๆที่ยังไม่เคยทำนะครับหรือแม้กระทั่งคนที่เคยวางแผนในช่วงปี ห้าเจ็ด แล้วมันยังไม่สำเร็จก็นำมาต่อยอดทำให้มันแล้วเสร็จนะก็หวังว่าทุกคนควรที่จะมีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจนนะมันจะได้แบบไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ไปวันๆหรือว่าปล่อยให้ทุกอย่างเนี่ยคล้อยตามสภาวะแวดล้อมคนเราควรจะมีจุดหมายที่ชัดเจนครับ
นะแต่ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับขวบปีนี้นะคะของ Miracle Channel เองเนี่ยความตั้งใจที่
จ้ะ
เราทุกคนได้รวมใจรวมพลังกันนั่นคือเรื่องของการสร้างพระนะคะ
ครับ
ในการหล่อหลอมนะพระพุทธปาฏิหาริย์จอมราชันนั่นเองซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นความปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นแล้วก็รวมไปถึงความตั้งใจของเราทุกคนนะคะที่เราตั้งใจว่าหนึ่งปีภายในขวบปีนี้เราอยากที่จะสร้างหรือว่าหล่อพระให้สำเร็จซึ่งปีนี้ก็สามารถบรรลุหรือว่าสามารถทำได้จริงๆนะคะแต่แต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องราวที่จะฝากคุณผู้ชมด้วยนะคือนอกจากที่เราจะร่วมกันหล่อพระแล้วเนี่ยครั้งนี้เราก็จะร่วมกันนะคะในการแห่อัญเชิญพระพุทธปาฏิหาริย์จอมราชันด้วยในวันที่
จ้ะ
สิบสี่ กุมภาพันธ์นะ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั่นคือปีหน้านี่เองนะคะจริงๆก็นับไปก็ไม่กี่เดือนแล้วค่ะฉะนั้นคือครั้งนี้นะคะเราเปิดโอกาสให้ทุกท่านได้มีโอกาสได้เข้าร่วมพิธีร่วมกันนะคะฉะนั้นใครสนใจคือติดตามเรื่องราวกันมาอยากจะมาอนุโมอนุโมทนาบุญร่วมกัน
ครับ
หรือว่าอยากจะมาร่วมบุญใหญ่ร่วมกันเองก็ตามเนี่ยก็สามารถโทรเข้ามาลงทะเบียนกันได้นะที่เบอร์โทรศัพท์ด้านหน้านี้เลย ศูนย์ แปด สอง สาม สอง แปด หก เก้า เก้า หนึ่ง นะคะแล้วก็ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง เก้า เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด สอง นะคะซึ่งครั้งนี้ใครที่มีความประสงค์นะคะจะขับรถขับราเนี่ยเราจะไปเป็นขบวนนะคะก็สามารถที่จะแจ้งความจำนงได้รถหนึ่งคันจะไปกี่คนอันนี้ก็ต้องแล้วแต่นะของแต่ละบ้านแต่ละครอบครัวนะคะแต่ว่าสิ่งสำคัญ
อือฮึ
ทุกทุกท่านจะต้องสวมใส่เสื้อที่เหมือนกันซึ่งครั้งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของเราด้วยนั่นคือเสื้อนะคะที่เราจะมีรูปพระพุทธปาฏิหาริย์จอมราชันรวมไปถึงคำดีๆที่เป็นคำอยู่ในใจของเราทุกคนนั่นคือคำว่าศรัทธาครูบูชาพระพระพุทธปาฏิหาริย์จอมราชันนี่เองฉะนั้นทุกท่านที่เข้าร่วมขบวนในครั้งนี้เราจะสวมใส่เสื้อที่เหมือนกันนะคะฉะนั้นโทรเข้ามาลงทะเบียนกับทางทีมงานแล้วเนี่ยก็เตรียมจำนวนให้พร้อมแล้วก็บอกในส่วนของไซส์เสื้อด้วยนะคะเพราะว่าทำจำนวนจำกัดจริงๆเราจะไม่มีการทำเพิ่มเติมนะหรือว่ามาขอซื้อเพิ่มเติมก็จะไม่มีแล้วนะคะนี่จะเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์สำคัญแล้วก็นอกจากนี้รถทุกคันนะคะจะได้รับธงพระพุทธปาฏิหาริย์จอมราชันนี่แหละค่ะโบกสะบัดไปพร้อมๆกันรวมไปถึงสติกเกอร์นะคะที่เป็นสัญลักษณ์ด้วยนะคะฉะนั้นครั้งนี้เราเปิดรับไม่จำกัดจำนวนนะใครสนใจ
จ้ะ
โทรเข้ามาลงทะเบียนกันก่อนนะคะ ที่ต้องลงทะเบียนเพราะว่าอยากจะให้มีการจัดลำดับนะที่แน่นอนว่าจะมากี่ท่าน เราต้องมีการเตรียมการพอสมควรเลยนะฉะนั้นใครที่มีความประสงค์ตั้งใจแล้วนะคะ วันแห่งความรักด้วยนะชวนคนรักชวนคนในครอบครัวเนี่ยมารวมกันนะคะ ครั้งนี้อีกหนึ่งครั้งร่วมกัน เราจะเดินทางจากกรุงเทพมุ่งสู่เขื่อนลำตะคองพร้อมๆกันนะคะ ส่วนใครที่อาจจะไม่มีรถส่วนตัวนะคะ แต่ว่าอยากจะไปร่วมบุญเหลือเกิน ก็โทรเข้ามาลงทะเบียนได้นะคะ เพราะว่าเรามีรถบัสให้เนี่ยประมาณสามคันด้วยกันนะ โทรเข้ามาสอบถามกับทางทีมงานได้นะคะ ใครสนใจรีบโทรเข้ามาตอนนี้ก็ต้องบอกว่ามีประมาณร้อยสองร้อยท่านแล้วนะคะไม่เชื่อว่าทุกท่านอยากจะไปร่วมบุญใหญ่ร่วมกันอีกหนึ่งครั้ง
ครับ
สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้เอง
จ้ะก็โทรเข้ามาได้เลยนะฮะน้องทีมงานก็ตอนนี้ก็พร้อมที่จะรับสายอยู่แล้วนะครับ
นะนี่ก็ฝากไว้อืม จ้ะนะแต่ว่าวันนี้ใครที่มีเรื่องราวต่างๆ อยากจะให้อาจารย์ตรวจสอบดวงชะตา อยากจะวางแผนอนาคตนะว่าเอ๊ะปีหน้าฟ้าใหม่จะเป็นยังไงหรือว่าเมื่อในเรื่องการทำธุรกิจ หรือว่าการทำงานเองก็ตามเนี่ยเราไม่รู้ว่าเอ๊ะจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง วางแผนไว้ก่อนนะก็เป็นส่วนที่ดีที่สุดนะในการที่จะเตรียมการให้พร้อมก็ส่งข้อมูลเข้ามาทาง เอส เอ็ม เอส นะคะพิมพ์ พี ดี เว้นวรรคตามด้วยชื่อนามสกุลค่ะ วันวันที่เดือนพศรวมไปถึงเวลาเกิดนะคะแล้วก็คำถามระบุคำถามเข้ามาให้ชัดเจนนะคะส่วนใครต้องการตรวจสอบลัคนาราศีนะคะบอกด้วยว่าเกิดจังหวัดไหน
จ้ะ
ช่วงเวลาประมาณเท่าไหร่นะคะข้อมูลคุณผู้ชมส่งมามากเท่าไหร่หรือว่าละเอียดมากเท่าไหร่เนี่ยก็เป็นประโยชน์มากขึ้นเท่านั้นนะคะส่วนใครอยากพูดคุยกันนะตรวจสอบดวงชะตากันแบบสดๆนะคะโทรเข้ามาลงทะเบียนเลยค่ะที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สี่ เก้า หก ศูนย์ สี่ เก้า สาม นะคะและ ศูนย์ สอง สี่ เก้า หก ศูนย์ สี่ เก้า สี่ นั่นเองค่ะแต่ตอนนี้เดี๋ยวเรามาฟังในส่วนของภาพรวมกันด้วยดีกว่านะคะว่าวันนี้ สิบสอง ราศีภาพรวมดวงชะตาเป็นอย่างไรกันบ้าง
ครับ อังคารที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จันทรคติการขึ้นสามค่ำเดือนสองปีมะเมีย ประจิมหรือตะวันตกคือทิศที่เป็นสิริมงคล ส่วนทิศที่ควรจะหลีกเลี่ยงครับ บูรพาหรือตะวันออก และทิศที่จะมีคนให้การอุปถัมภ์วันนี้คือทิศอีสานหรือว่าทิศตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเอง เปิดหัวด้วยชาวราศีมังกรเหมือนเช่นเคยครับ สิบหก มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์วันนี้เรื่องงานภาพรวมต้องบอกว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจนะครับ เด่นเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ทำธุรกิจการค้า วันนี้หยิบจับอะไรก็ดูเหมือนจะต่อยอดได้ สอดคล้องกันกับในเรื่องของสภาพคล่อง วันนี้ไหลรื่นไม่ติดขัด และมีโอกาสจะได้ลาภผลจากสุภาพสตรีที่สูงวัย แม้กระทั่งเรื่องของหัวใจวันนี้ก็ไม่มีปัญหาหรือสิ่งที่ทำให้ทุกข์
สีถูกโฉลกค่ะสำหรับชาวราศีมังกรค่ะ
ทุกอย่างดีหมดนะครับ เสริมภาพใหญ่ให้เกิดความเป็นสิริมงคลกับสีฟ้า ส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีบรอนซ์เงิน
ราศีต่อไปนะคะราศีกุมค่ะ
สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสาม มีนาคม วันนี้เรื่องงานทุกอย่างมีเหตุปัจจัยนะครับถ้าคุณเตรียมตัวมาดีมีความพร้อมภารกิจต่างๆวันนี้ลุล่วง แต่ในทางกลับกันถ้าคุณย่อหย่อนถ้าคุณไม่มีวินัยรับรองว่าวันนี้ปัญหาเกิดแน่ๆนะครับส่วนเงินทองรวมถึงการลงทุนบริหารให้ดีวันนี้จะเข้าทำนองเงินผ่านมือนะครับรับซ้ายจ่ายขวาแต่ความรักหัวใจทายดีโดยเฉพาะคนที่คิดอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆจะมีโอกาสครับ
สีถูกโฉลกค่ะสำหรับชาวราศีกุมค่ะ
เพื่อเหลือเผื่อขาดนะครับเสริมให้มีที่พึ่งพามีคนให้การอุปถัมภ์ค้ำชูกับสีดำส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีเหลือง
ราศีต่อไปนะคะ ราศีมีนค่ะ
สิบสี่ มีนาคมถึง สิบสอง เมษายนวันนี้เงินทองให้ระวังในเรื่องของพวกข้อกฎหมายอาจจะไม่ถึงการทำผิดพวกค่าปรับค่าธรรมเนียมที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันก็ได้นะครับ ความรักหัวใจวันนี้พยายามเรียนรู้กันให้มากๆโดยเฉพาะคนที่เพิ่งเริ่มต้นศึกษา ส่วนงานวันนี้กินบุญเก่าได้ครับ
สีถูกโฉลกค่ะสำหรับชาวราศีมีนค่ะ
ให้ความสำคัญกับในเรื่องของหลักทรัพย์เงินทองสีแดงส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีดำ
ราศีต่อไปนะคะ ราศีเมษค่ะ
สิบสาม เมษายนถึง สิบสาม พฤษภาคมวันนี้เรื่องงานท่องไว้นะครับโดยเฉพาะคนที่ต้องทำงานกับคนหมู่มากคนเราไม่เหมือนกันฉะนั้นหลายสิ่งหลายอย่างอาจไม่เป็นอย่างที่ใจคิด เงินทองให้คบหาคนที่รู้จักมักคุ้น จะให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าผมหมายถึงถ้าจะต้องร่วมลงทุนนะครับส่วนคนที่มีลูกหนี้วันนี้อยากจะให้ลองทวงถามความรักหัวใจทรงๆครับโสดไม่เด่นคนมีคู่ไม่มีปัญหา
สีถูกโฉลกค่ะสำหรับชาวราศีเมษค่ะ
ให้ความสำคัญกับในเรื่องของงานคิดต่างได้อยู่กันให้ได้นะฮะสีดำส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีควันบุหรี่
ราศีต่อไปนะคะ ราศีพฤษภค่ะ
สิบสี่ พฤษภาคมถึง สิบสาม มิถุนายนครับวันนี้เรื่องงานมีเกณฑ์ได้ทำอะไรที่ต้องลุยหน่อยงานที่ต้องออกแรงอาจจะเป็นลักษณะชีพจรลงเท้าเดินทางหรือเป็นงานภาคสนามแต่แนวโน้มวันนี้เหงื่อออกแล้วดีนะครับส่วนเงินทองรวมถึงการลงทุนแม้จะหาได้แต่สิ่งสำคัญวันนี้ควบคุมค่าใช้จ่าย ความรักหัวใจเน้นคนมีครอบครัวนะครับอย่าพยายามสร้างเงื่อนไขให้กับชีวิตคู่
สีถูกโฉลกค่ะสำหรับชาวราศีพฤษภค่ะ
หลักทรัพย์เงินทองสีชมพูส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีขาว
ราศีต่อไปนะคะ ราศีเมถุนค่ะ
สิบสี่ มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคมพยายามอย่าให้เกิดความผิดพลาดนะครับในส่วนของงาน โดยเฉพาะคนที่เป็นลูกจ้างวันนี้ถ้าพลาดมีโอกาสที่จะถูกว่ากล่าวการตำหนิติเตียนและมันจะส่งผลถึงความเชื่อมั่น ส่วนเงินทองและการลงทุนยังมีโอกาสได้ขยับขยายโดยเฉพาะการใช้เงินต่อเงินแต่หัวใจไม่เด่นนะครับโดยเฉพาะคนโสด
สีถูกโฉลกค่ะสำหรับชาวราศีเมถุนค่ะ
ให้ความสำคัญกับเรื่องของงานสีส้มส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีม่วง
ราศีต่อไปนะคะ ราศีกรกฎค่ะ
กรกฎนะครับวันนี้ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคม กรกฎเนี่ย เน้นในเรื่องของความความคิด มันมีโอกาสล่อแหลมนะครับอาจจะไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่มันไม่เหมาะสม จะมีคนหยิบยื่นติดต่อเข้ามาให้ในเรื่องของงานนะครับแต่เงินทองรวมถึงการลงทุน ก็มีโอกาสที่จะเกิดปัญหาในเรื่องของการทุจริต ความไว้เนื้อเชื่อใจและที่สำคัญวันนี้กรกฎฝากระวังปัญหาสุขภาพความรักหัวใจขออย่างเดียววันนี้อย่าคิดมาก
สีถูกโฉลกค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎค่ะ
เสริมสุขภาพก่อนนะครับกับสีชมพูส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีเลือดหมู
ราศีต่อไปนะคะ ราศีสิงห์ค่ะ
สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายนนะครับ วันนี้ในเรื่องของหัวใจมีปัญหาอะไรอย่าคาดเดาครับเปิดอกพูดคุย คนโสดเองวันนี้ก็มีโอกาสที่จะออกตัวได้ดีนะครับโดยเฉพาะการเข้าหาคนพิเศษ ส่วนเงินทองและการลงทุนจะได้ลาภผลจากความสัมพันธ์ ดีๆที่เคยมีก่อนหน้า ส่วนงานวันนี้เรียนรู้เยอะๆครับมีโอกาสได้ทำงานกับคนเก่งคนดีมีฝีมือ
สีถูกโฉลกค่ะสำหรับชาวราศีสิงห์ค่ะ
วันนี้เสริมนะครับว่า connection เนี่ยสำคัญนะฮะคนอุปถัมภ์ทั้งงานและก็เรื่องของเงินสีน้ำตาลส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยง คือสีกรมท่า
ราศีต่อไปนะคะ ราศีกันค่ะ
สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคมนะครับวันนี้เรื่องงานมีโอกาสเอางานเก่าที่เคยพับเก็บนะครับมาพิจารณาปรับปรุงใหม่ซึ่งแนวโน้มก็ต้องบอกว่าครั้งนี้มันมีโอกาสที่จะเดินต่อได้นะครับส่วนเงินทองรวมถึงการลงทุนก็เช่นเดียวกันมีโอกาสเข้าไปข้องเกี่ยวกับในเรื่องของพวกยวดยานพาหนะ หรือแม้กระทั่งเรื่องของที่พักอาศัยแต่เรื่องของหัวใจวันนี้อย่าหนีปัญหานะครับมีอะไรให้ทบทวนอย่างจริงจังอย่าซื้อเวลา
สีถูกโฉลกค่ะสำหรับชาวราศีกันค่ะ
หนักแน่นหน่อยโดยเฉพาะเรื่องของชีวิตสีน้ำเงินส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีเหลือง
ราศีต่อไปนะคะ ราศีตุลค่ะ
สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายนนะครับวันนี้อย่าเกี่ยงงานนะครับมีอะไรทำได้ให้รีบทำก่อนโดยเฉพาะคนที่ยังไม่ทำงานหรือโดยเฉพาะคนที่อยู่ระหว่างการพิจารณาคัดเลือกระวังทุกอย่างจะชวดทั้งหมดนะครับ ส่วนเงินทองรวมถึงการลงทุนก็เช่นเดียวกันวันนี้อย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาแต่หัวใจไม่ต้องรีบนะฮะถึงจะมีโอกาส
สีถูกโฉลกค่ะสำหรับชาวราศีตุลค่ะ
กระตือรือร้นนะครับทั้งในเรื่องของงานและเรื่องของเงินสีม่วง ส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีบลอนเงิน
ราศีต่อไปนะคะ ราศีพิจิกค่ะ
สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคม ใช้พลังแฝงนะครับมีปัญหาอะไรอย่าเพิ่งท้อขอให้คิดซะว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นเสมอ ส่วนเงินทองยังไม่ได้รับผลกระทบวันนี้สอบผ่านนะครับทั้งในแง่ของการจับจ่ายใช้สอยหรือแม้กระทั่งการลงทุนส่วนเรื่องของหัวใจวันนี้มีปัญหาคนละแบบ คนโสดเนี่ยระวังความฉาบฉวยส่วนคนมีคู่จะทุกข์ใจเพราะบุตรหลานบริวาร
สีถูกโฉลกค่ะสำหรับชาวราศีพิจิกค่ะ
หนักแน่นทั้งเรื่องของชีวิตรวมถึงเรื่องงานนะครับสีเทาส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีเขียว
ราศีต่อไปนะคะ ราศีธนูค่ะ
สิบหก ธันวาคมถึง สิบห้า มกราคม วันนี้เรื่องงานเขาบอกว่าอย่าลุยไปข้างหน้าซะจนลืมนะครับว่าสิ่งที่ทำในช่วงที่ผ่านมานั้นเราเดินมาถูกทิศทางหรือไม่เสียเวลาประเมินผลสักนิดหนึ่งนะครับส่วนเงินทองและการลงทุนสภาพคล่องยังดีอยู่และวันนี้ต้องบอกว่ามีมากพอที่จะแบ่งปันให้คนที่กำลังมีปัญหาความรักหัวใจวันนี้อย่าทำให้ใครเดือดร้อนเพราะเรานะ
สีถูกโฉลกค่ะสำหรับชาวราศีธนูค่ะ
ให้ความสำคัญกับในเรื่องของงานนะครับสีน้ำเงินส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีบรอนซ์เงิน
เอาละค่ะนี่คือภาพรวมของ สิบสอง ราศีในวันนี้นี่เองนะคะ แต่ว่าช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมที่มีคำถามเรื่องราวของดวงชะตานะคะ สามารถส่งข้อมูลเข้ามาทาง เอส เอ็ม เอส แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าข้อมูลนั้นต้องเป็นข้อมูลสากลคุณผู้ชมที่เกิดในช่วงรอยต่อของวันเที่ยงคืนถึงตีห้าครึ่งฟ้าสว่างวันอะไร อย่าลืมระบุเข้ามาให้ชัดเจนด้วยนะคะ ส่งมาที่ สี่ สอง สอง หนึ่ง หก ศูนย์ หก พักกันสักครู่ค่ะ
ครับ